เหลือเวลาอีกเพียง 15 นาทีเท่านั้นครับ คนที่จะได้เป็นจานที่ดีที่สุดเท่านั้น ที่จะได้รับสิทธิพิเศษในรอบต่อไป ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
ได้ยินครับเชฟ
จานผมยัง ไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยแป้งก็ยังไม่ได้เอาเข้าอบรู้สึกว่าเวลามันแบบไม่ทันนะฮะ
ธันวาครับเหลือเวลาไม่เท่าไหร่แล้วนะครับ
ครับ
คุณยังไม่อบพายเลย แล้วมันจะสุกทันเหรอครับ
15 นาทีครับ
โอ้โหฉิวเฉียดมากเลยนะครับ
ผมอาจจะใช้ไฟแรงขึ้นมาหน่อยฮะ คิดในหัวว่าเฮ้ยทันแต่ว่าอาจจะจูนสุดท้ายวินาทีสุดท้ายเลยอะ
แก้ปัญหาให้ดีนะครับ
ครับเชฟ พอเชฟเขามาเตือนมันก็เหมือนเตือนสติเรายังไงก็ตามเราต้องเร่งตัวเองแหละผมก็มองนาฬิกาอยู่ตลอดซึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมมั่นใจว่าพายผมจะสุกพอดี
30 วินาทีสุดท้ายคุณจะต้องจัดจานให้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ แรกเลยครับ
ครับเชฟเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะเสิร์ฟแบบนี้เราก็แต่งจานให้สวยที่สุดถ้าเต็ม10ผมมั่นใจ ประมาณ7
สิ่งที่ห่วงเดียวคือเรื่องเนื้อคือห่วงว่าเนื้อมันจะไม่นุ่มพอ
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาค่ะ ยกมือขึ้น
และจานที่ดีที่สุดจานที่2ได้แก่ ธันวาค่ะ
ใครจากครั้งที่แล้วเขาอาจจะพลาดไปยืนอยู่ปากเหวเนาะแต่พี่ธันวาด้วย skill เขาอะเขามีความรู้เยอะจริงๆอะ
ธันวาคะ
ครับเชฟ
ธันวาก็ได้ตัวเดียวอันเดียวทั้งสองดอกใช่ไหม
ใช่ครับเชฟ
แล้ววันนี้ทำอะไรมาให้ชิม
ตั้งใจจะทำ two way way แรกผมจะทำเป็นซาลซ่าสไลด์ตัวเดียวอันเดียวของวัวมันจะได้สดชื่นแล้วก็อีกอันหนึ่งตอนแรกผมตั้งใจจะทำเป็น pot pie แล้วข้างล่างจะเป็นเหมือนสตู
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับพอตพายคะ
มันไม่ฟูครับ
ธันวารู้สาเหตุปะ
ไม่ทราบสาเหตุเลยครับเชฟ
ข้างในมันยังร้อนมากอยู่การปิดแป้งลงไปทั้งที่ไส้ในยังร้อนมากเนยที่อยู่ในแป้งละลายค่ะมันก็เลยยุบตัว
ครับเชฟ
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันค่ะ
ครับเซ็งอ่ะแบบอยากให้มันขึ้นอ่ะตอนที่เชฟป้อมชิม pot pie มันไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นแบบเป็นสตูซึ่งผมเชื่อมั่นว่าสตูของผมรสชาติไม่แย่
จานนี้นะคะเสียดายที่ธันวาไม่สามารถทำแป้งได้แต่ไส้ที่เป็นสตูข้างในอ่ะ รสชาติมันอร่อยมาก ส่วนการจัดการวัตถุดิบถึงแม้ว่ามันจะไม่เปื่อยนุ่มแต่ ยังพอเคี้ยวได้เพราะถ้ามันเหนียวมากๆเนี่ยเคี้ยวไม่ได้ค่ะ ความคิดสร้างสรรค์เรื่องความสมดุลของรสชาติถือว่าดีค่ะ
ขอบคุณครับเชฟ
เมนูนี้ชื่อเมนูอะไรครับ
ไม่มีชื่อครับเชฟ ผมตั้งไม่ทันครับและผมเต้นไม่เป็นด้วยแต่ผมทำอาหารอร่อย
นี่เชฟเตรียมเต้นไปเลยเพลงที่สอง
ผมเต้นไม่เป็นครับเชฟ ผมเต้นไม่เป็นจริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แนวผมอะผมเต้นไม่เป็นอะ
ตัวเดียวอันเดียว pot pie ซาลซ่าตัวเดียวอันเดียว pot pie ซาลซ่า
เฮ้ย โอ้ยอยากเห็นพี่ธันวาเต้นเลยอ่ะ
ไก่ย่างถูกเผา
ผมไม่ชอบเต้นอ่ะไม่เอาอ่ะ เต้นไม่เป็น
เอาลองดูพี่ ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย
ตัวเดียวอันเดียว pot pie ซาลซ่าตัวเดียวอันเดียว pot pie ซาลซ่า
เฮ้ย โลกจะต้องจดจำ ผมบอกเลยว่าภาพนี้ต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์นะครับพี่ธันวาเต้น
หลังจากนี้ผมอาจจะมีงานโชว์ตัวไปเต้นแบบนี้แล้ว
ไปเต้นแล้ว
อย่างแรกนะครับทำออกมาเป็น 2 แบบ 2 สไตล์ซาลซ่า pot pie ซาลซ่ารสชาติออกมาดีมีผลไม้สดชื่นอย่างที่บอกเลยนะครับส่วน pot pie ถึงจะไม่สมบูรณ์แบบตัวเนื้อของผักมีรสชาติที่ดี
ครับเชฟ
และตัวเดียวอันเดียวก็กรึบดีครับ
เชฟชอบไหมฮะ
ชอบครับ
ขอบคุณครับเชฟ คอมเมนต์โดยรวมของเราในวันนี้ถ้าแป้งพับมันฟูมันก็จะแบบ perfect กว่านี้เขาก็ดูชอบอาหารมันดีผมก็เลยรู้สึกว่าเขาจะชอบไปเรื่อยๆ
Haley Konya, H group.